ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงปู่บุดดา ปัญญาธโร วัดป่าใต้พัฒนาราม หรือวัดใหม่เจริญสุข อำเภอวัฒนานคร จังหวัดปราจีนบุรี พระผู้เปี่ยมด้วยเมตตา งดงามด้วยปฏิปทาจาริวัตร เคร่งครัดในพระธรรมวินัย สหธรรมิกของท่านคือ หลวงปู่ทวน อดีตเจ้าอาวาสวัดจันทคุณาราม ซึ่งหลวงปู่บุดดากล่าวว่า เคยนิมิตร่วมกันว่าเป็นพี่น้อง เคยร่วมทำบุญ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามาด้วยกันหลายวัดในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ปราจีนบุรี สระแก้ว และจันทบุรี กระแสความศรัทธานิยมเป็นที่ปรากฏอย่างกว้างขวาง เมื่อหลวงปู่บุดดาได้รับนิมนต์ไปนั่งปกอธิษฐานจิตในพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล หลวงพ่อสวน ณ วัดหนองคล้า ตำบลบึง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีพระพรหมมังคลาจารย์ หรือท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรวิทยาราม หรือปัจจุบันคือสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเป็นประธาน ซึ่งในการนั้นหลวงปู่บุดดามีความโดดเด่นเป็นพิเศษ ได้รับความสนใจจากหมู่คณะศรัทธาประชาชนที่ได้กราบนมัสการพระคณาจารย์ที่ทรงพรรษาการ พรรษาธรรมสูง มีสุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์ ยิ้มแย้มแจ่มใส ให้การพูดคุยด้วยเมตตาธรรมแก่ผู้เลื่อมใสในศรัทธา เข้าแถวต่อคิวยาวเหยียดให้เจิมหน้าผากลงกระหม่อมเพื่อความเป็นสิริมงคล หลวงปู่บุดดาเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ อายุน้อยกว่าหลวงปู่โสรส สามเดือน หลวงปู่โสรสเกิดปีมะโรงต้นปี ส่วนหลวงปู่บุดดาเกิดปีมะเส็งต้นปี และไปแจ้งช้าเกิด แต่ถ้าเทียบจากปีเกิดดังกล่าว หลวงปู่บุดดาจะมีอายุครบ หนึ่งร้อย ปี ที่สำคัญงานทำบุญฉลองวัตถุมงคล หนึ่งร้อยเจ็ด ปี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา ระบุวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งน่าจะเป็นวันเกิดที่แท้จริงของท่าน วัยเด็กท่านทั้งสองได้เข้าเรียนเขียนอ่านที่วัดโคกอู่ทองกับพระอาจารย์แย้ม จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ก็ออกมาช่วยทางบ้านทำไร่ทำนา กระทั่งอายุ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด จึงเข้าพิธีอุปสมบทครั้งแรกพร้อมกับหลวงปู่โสรส ครองเพศสมณะอยู่ได้พรรษาหนึ่งก็สึกออกมามีครอบครัวและลูก โดยช่วงที่เป็นฆราวาสได้เรียนธรรมะวิชาต่างๆจากหนังสือตำราเก่าๆ ตำราของหลวงพ่อหลายองค์ นอกจากนี้ยังไปเรียนวิชาเมตตากับพระอาจารย์ศรีที่จังหวัดอุบลราชธานี อีกทั้งวิชารดน้ำมนต์ไล่ผีจากตำราของโยมตา ต่อมาได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์อีกครั้งเมื่ออายุ เจ็ดสิบห้า ปี โดยมีหลวงพ่อสน วัดทุ่งพระเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูณรงค์ วัดเทพาวาสเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์บัวรา วัดโคกสัมพันธ์ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ จากนั้นได้อยู่จำพรรษาที่วัดเทพาวาส ซึ่งภายหลังได้ย้ายมาสร้างเป็นวัดทับใหม่ มีหลวงพ่อดี อดีตเสือเก่าเป็นเจ้าวาดองค์แรก วัดป่าใต้พัฒนาราม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสี่เก้า หมู่เก้า บ้านป่าใต้ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เริ่มแรกได้ก่อสร้างเป็นสำนักสงฆ์ใหม่เจริญสุข หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ หลวงปู่บุดาและชาวบ้านได้ร่วมมือกันก่อสร้างและพัฒนา จนได้รับอนุญาตตั้งเป็นวัดอย่างถูกต้อง โดยก่อตั้งเมื่อวันศุกร์ที่ สิบห้า มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนแปดปีกุล หลังจากนั้นหลวงปู่บุดาท่านเล็งเห็นว่าสำนักสงฆ์ใหม่เจริญสุขได้ขออนุญาตตั้งวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านจึงประชุมชาวบ้านและคณะกรรมการ ว่าอยากสร้างอุโบสถเพื่อให้ลูกหลานได้บวชเรียนเหมือนอย่างวัดอื่นๆ ที่ประชุมจึงมีมติเห็นพ้องต้องกัน โดยมีแกนนำหลายท่านที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงคอยช่วยเหลือในการจัดหาปัจจัยดำเนินการ หลวงปู่บุดดานับเป็นพระเกจิอาวุโส ที่มีความเมตตาธรรมบารมีสูงส่ง ใบหน้าของท่านมีรอยยิ้มอยู่เสมอ ท่านวางตนแบบเรียบง่าย ฉันอาหารแบบบ้านๆ เช่นน้ำพริกผักต้ม ผักสด มักน้อยชอบชีวิตสันโดษ ไม่นิยมสะสมข้าวของ ปัจจัยไทยทานต่างๆ ครองอัธยาศัยมั่นอยู่ในพระธรรมวินัย มีความงดงามในวัดปฏิบัติ ยามเช้าจะออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ ลงทำวัด เจริญพระพุทธมนต์ทั้งเช้าเย็น อย่างเคร่งครัด เพื่อนๆท่านไหนผ่านไปผ่านมาหรืออยู่ในจังหวัดนั้น ก็ไม่ควรพลาดที่จะไปกราบนมัสการหลวงปู่ท่านกันนะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่